สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟที่154นะ ไม่ต้อง add ผมมาทุกคน อันนี้ผมก็ไม่เล่นรหัสนี้ละ ผมก็แค่อยากจะมารีวิวตัว Atomic พอดีเพื่อนชวนย้ายเซิร์ฟอะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้เข้ามาประมาณ1อาทิตย์แล้ว <laughs> ดูแล้วเป็นอะไรไงมั่ง อ่ะ ผมก็จะมารีวิว Atomic ด้วยนะคลิปนี้ ไอดีหลักผมไม่มีไง ไอดีหลักเพิ่งสร้างเอง4 วัน 5 5 5แล้วมั้ง โอ้แต่ไอดีหลักผมได้พูลิพีทอะคลิปที่แล้วไปดูได้เลยทุกคน อ่ะ skill 1ตีธรรมดาครับผม ต่อเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี 130% damage 590 จุด อ่ะถ้า2พลังโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้ง ศัตรูทั้งทีมสร้าง damage 100% พลังโจมตี 595 จุด มีโอกาส 50% ที่ติดบทขยี้2รอบบทขยี้คืออะไรหรอ ก็คือแบบทำให้ศัตรูแบบเหมือนเจ็บง่ายขึ้นนะรับ damage เยอะขึ้นประมาณนั้น โซนิกก็สามารถทำได้นะตีธรรมดา ตอนผมได้ฟรีมา โซนิกตัวฟรีเลยตัวนี้ดีนะ ผมบอกเลยพอได้อยู่โซนิกอ่ะ ส่วนนี้ ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30% ส่วน อันนี้ passive แล้วผมอธิบายให้ passive นะ สมมุติเมื่อฝั่งเรามีสายอาวุธ ถ้าสายอาวุธตัวนั้นอ่ะตีไปปุ๊บอะตอมิกจะไปตีตามไปหนึ่งที ความสามารถของอะตอมิกดีมากนะ ผมอธิบายไวไปไหมถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าได้ยินเสียงฝนตกขออภัยด้วยอีกที พอดีอัดตอน ประมาณนี้ สองทุ่มสิบ นาที เป็นรหัสเก่าด้วยนะ ใช้ความสามารถของอะไรนี่ นี่แหละ ไปทุกคนทดสอบ โรเทสอันนี้ผมดวงดีนะ แต่แม่งชวนผมเลิกเล่นเลย แบบผมดวงดีจัดอะจนเริ่มเซิร์ฟใหม่อะคิดดู <laughs> น่ะอันนี้ตีบอกขยี้มันก็จะทำให้เจ็บง่ายขึ้นนะทุกคน เห็นปะนี่ เมื่อคนได้มอนตีปุ๊บเขาก็จะไปตีครั้งซ้ำมั้งอ่ะ แล้วผม กอไว้นับหนึ่งให้ดู <coughs> เราข้ามไปก่อน ให้ศัตรูมันตีไป โอเค มา ตีให้เสร็จสักทีดีครับ อ้าว <laughs> หรือปรับมาเล่นเองเลย แกไม่เป็นไรรอรอบหน้า โอเค มาแล้ว มาแล้ว <coughs> อ่ะต้องมีคิดซึมไป บทขยี้มีโอกาสติดเยอะมากนะผมสำหรับผมอ่ะก็ได้บอลยิงธรรมดาเป็นตัวนึงปุ๊บ ดูนะอะตอมิกจะพุ่งไปตามฟันเลย นี่ passive โคตรโกง ส่วนนี้พี่ดำ <laughs> โอเคครับผม อ้าวกดข้ามไม่ได้หรือกดข้ามได้เลย ตัวนี้บวกพลังโจมตีให้ 20 เซนตอนเริ่มเกมโคตรดี แต่ถ้านั้นผมโคตรไกลเลยทุกคน ไกลกว่าคุณนี่อ่ะ คุณโฟมนะ ไกลกว่าคุณโฟมอีกแล้วนั้นผมโคตรของโคตรไกลเลย
ใช่
ผมจะผ่านไหมเนี่ย ส่วนอันติ มันก็จะสุ่มตีอะทุกคนตีได้แค่สองตีได้แค่แถวหน้านะ เฮ้ยแถวหน้าหรือแถวหลังผมก็ไม่รู้อ่ะลืม เรียบร้อย อันนี้ผมใช้ความสามารถของหน้ากากหวานอยู่ ฆ่าได้ก็จะได้พลังงานคืน ทุกคนน่าจะรู้จักพลังงานแล้ว ผมจะผ่านไหมวะเนี่ย น่าจะผ่านอยู่นะ โอเคผ่านอยู่ผ่านอยู่ทุกคน มิเทลูโอ้โหขอหักไปดิ อ้าวไม่ตายด้วย โอ้โหเรียบร้อยไอ้บอสตัวนี้มันโกงมากเลยทุกคน แม่งสมอนลูกน้องรัวๆเราต้องฆ่าไปไวจริงๆอะ
ตัวนี้ว่ะ
เอาต้องมีคิซึม โลเฮ้ยเมื่อกี้ฟันเข้าอยู่เลย โอเคโลหาย เอาไม่หายด้วย โอเคดำต่อยไป โอ้โห โอเคผมแพ้ <laughs> ยอมแพ้ก็ได้วะ ครับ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 พี่เก่งครับพี่เก่งครับ หลักๆผมก็ไม่ผ่านแล้วนะ โอเคถ้าฝนเข้าก็ขออภัยด้วยทุกคน พอดีไม่ได้นานแล้วมันก็ไม่ผ่านนะทุกคนไม่พัฒนาทีมอะไรเลย ดูดิ แค่มากดรับล็อกอินเมื่อกี้มาทีมนี้ผมมีแถมมาทุกคนมาครับมาสุ่ม กันเล่นๆดีกว่าเนี่ยจากพัดเด็ก <laughs> มีเพชรอยู่แค่นี้ทำไงนะ6 ครั้งไปกดทีละครั้งไป อ๋อต่อ เคียนไทกา <laughs> ชื่อแม่ง
เนาะ
โอ้โหนุชโฟ จบแล้ว ว้าวแทงท็อปอบ แทงท็อปแล้วนะแทงท็อปแบ็คโรด แทงท็อปมีอยู่3ตัวมั้งเป็น3พี่น้อง โอ้คาแมนดูไอ้ปิดกระจูไอ้ ขอไปที่มีคำหยาบคายด้วยนะครับผม สีม่วงไม่คิดจะมาสักตัวเลยไหมนะ สีม่วงมาสักตัวครับโอ้โหไม่มาไม้แกะ แทงท็อป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม สวัสดีครับ